สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติและเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเวียดนามหวังโค่นไทย คว้าเหรียญทองแดงประวัติศาสตร์วอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมส์ 2022 โดยแอดมินเพจวอลเลย์บอลเวียดนามได้โพสต์เอาไว้ว่า การต่อสู้ครั้งสุดท้าย เวียดนามจะสามารถสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ได้หรือไม่ พรุ่งนี้เวลา 13:30 น.วันที่ 7 ตุลาคม สาวเวียดนามของพวกเราจะแข่งขันกับทีมไทย เพื่อชิงเหรียญทองแดงในการแข่งขันเอเชียนเกมที่หางโจว โดยในปี 2023 ทั้งสองทีมเคยพบกันมาแล้ว 4 ครั้ง และเวียดนามไม่เคยเอาชนะได้เลย ประวัติศาสตร์จะเกิดขึ้นกับเวียดนามในการพบกันครั้งสุดท้ายในปีนี้ได้หรือไม่ มาร่วมกันเชียร์สาวๆของพวกเราให้ระเบิดฟอร์มออกมาในนัดสุดท้ายนี้กันเถอะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเวียดนามหวังโค่นไทย คว้าเหรียญทองแดงประวัติศาสตร์วอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกม 2022 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยชาวเวียดนามท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ไม่จำเป็นต้องชนะ แค่เล่นให้เต็มที่ ใช้จิตวิญญาณทั้งหมดที่มี เหมือนกับนัดที่เจอกับญี่ปุ่น แค่นี้ก็ถือว่าก้าวหน้าแล้ว มุมมองท่านต่อมาครับ ก็รู้นะว่ามันยาก แต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ควรคาดหวังเป็นอย่างยิ่ง คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ฉันขออธิษฐานให้มือเซตจ่ายบอลสวยๆ เพื่อให้ทุกคนสามารถตบบอลได้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สังหารทีมไทยให้เหมือนกับที่สังหารเกาหลีใต้ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า พรหมลิขิตบันดาลชักพา ให้เราได้พบกับทีมชาติไทยอีกครั้ง คอมเมนต์ท่านมาครับ ฉันเชื่อว่า passion ในการเล่นวอลเลย์บอลและความรักชาติจะเป็นแรงจูงใจให้พวกเขามีความมั่นใจมากพอสำหรับเกมในวันพรุ่งนี้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ระดับมันไม่ได้เพิ่มขึ้นกันง่ายๆเพียงชั่วข้ามคืนนะ ถ้าหากมันง่ายอย่างนั้น และทำไมผ่านมาแล้วหลายสิบปีจนถึงตอนนี้ สาวเวียดนามถึงยังไม่สามารถเอาชนะทีมไทยได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว เป็นเรื่องจริงที่ว่าเวียดนามก้าวหน้าไปมาก แต่มันยังไม่เพียงพอที่จะแซงหน้าทีมไทยได้ เช่นเดียวกับฟุตบอลหญิงของเกาหลีเหนือ พวกเขารังแกทีมอ่อนบางทีมอย่างถล่มทลาย แต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ให้กับญี่ปุ่นไป 1-4 บางคนแหกปากว่าเกาหลีเหนือจะครอบงำญี่ปุ่น ฉันไม่แน่ใจว่าพวกเขาหนีไปไหนกันหมดแล้ว มุมมองท่านต่อมาครับ เจอกับทีมไทยมาเกือบ 3 เดือนแล้ว และก็แพ้ทั้ง 3 ครั้ง หวังว่าครั้งนี้จะชนะนะ ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ทีมไทยเล่นดีนะ หวังว่าจะเกิดปาฏิหาริย์ ถ้าหากทีมของพวกคุณแพ้ ได้โปรดอย่ามาด่าสาวๆของพวกเราเลยนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เล่นให้เหมือนกับที่เจอญี่ปุ่น จะได้กินหม้อไฟไทย มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ถ้าคุณสามารถปรับปรุงบอลแรก เพื่อให้สามารถใช้กลยุทธ์ในการโจมตีที่หลากหลายได้ ก็จะมีโอกาสเอาชนะไทยได้ คอมเมนต์ท่านมาครับ หวังว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้น และเวียดนามชนะ 3-2 เซต ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ฟอร์มดีแบบนี้ ฉันเชื่อว่าพรุ่งนี้ พวกเราจะสามารถเอาชนะทีมไทยได้ มุมมองท่านต่อมาครับ สู้ๆนะสาวๆดาวทอง ได้โปรดโค่นล้มทีมไทยให้ได้ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เล่นกันให้เต็มที่เลยนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ โอ้พระเจ้า ทีมไทยคือคู่รักคู่แค้น สู้ให้เต็มที่นะสาวๆ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า มหาสงครามแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คอมเมนต์ท่านมาครับ ฉันรู้ว่ามันยาก แต่ก็พยายามอย่างเต็มที่นะสาวๆเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ถ้าหากดูจากรูปแบบการเล่นที่ทีมไทยพบกับญี่ปุ่น และดูจากรูปแบบการเล่นที่เวียดนามพบกับญี่ปุ่นแล้ว ฉันเชื่อมั่น 60% ว่าพรุ่งนี้เวียดนามจะสามารถเอาชนะทีมไทยได้ มุมมองท่านต่อมาครับ เพราะไทยและเวียดนามคือศัตรูคู่อาฆาต ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เตรียมรับชมการแข่งขันซีเกมรอบชิงชนะเลิศนัดพิเศษได้เลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ พรุ่งนี้ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ ฉันก็จะไปกินหม้อไฟไทยรสแซ่บ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ทีมไทยแข็งแกร่งใกล้เคียงกับทีมจีน แพ้ไปแค่ 1-2 คะแนนเท่านั้น ส่วนเวียดนามยังคงห่างชั้นกับทีมจีนมาก คอมเมนต์ท่านมาครับ คืนนี้ทีมจีนเล่นกันได้ดีมาก โดยเฉพาะในเกมบล็อกทำแต้มได้อย่างมากมาย ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า เวียดนามได้1เซตอันทรงเกียรติ ส่วนไทยไม่ได้เลยแม้แต่เซตเดียว มุมมองท่านต่อมาครับ เวียดนามเอาชนะญี่ปุ่นมาได้1เซต ส่วนไทยแพ้3เซตรวดทั้งจีนและญี่ปุ่นเลย คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า น่าเสียดายที่ทั้งสองทีมไม่ได้เล่นกันจนถึง5เซต แต่นี่คือโอกาสอันดีสำหรับทีมเวียดนามที่จะเอาชนะทีมไทย สาวไทยต้องทำงานอย่างหนัก ตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงตอนนี้ แข่งขันมานับไม่ถ้วนแล้ว และก็เหนื่อยล้ามากแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ วอลเลย์บอลจีนแข็งแกร่งกว่าญี่ปุ่น ส่วนไทยก็แข็งแกร่งกว่าเวียดนาม ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ตั้งเป้าเอาชนะทีมไทยให้ได้นะทุกคน คอมเมนต์ท่านมาครับ คราวนี้ถ้าหากเอาชนะไทยได้2เซตก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ในการพบกับทีมไทยเช่นกัน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า top four คือเป้าหมาย แล้วจะเอาชนะทีมไทยได้ยังไง มุมมองท่านต่อมาครับ พรุ่งนี้ฉันมั่นใจว่าจะเอาชนะทีมชาติไทยได้ 100% และชาวเวียดนามท่านสุดท้ายได้คอมเมนต์เอาไว้ว่า ทีมไทยยังคงนำหน้าพวกเราอยู่1ก้าวก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนามหวังโค่นไทย คว้าเหรียญทองแดงประวัติศาสตร์วอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมส์ 2022 ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit AVC Asian Volleyball Confederation หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ